สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทำพิซซ่าครับ
ส่วนประกอบมีอะไรบ้างครับ
นี่ก็จะมี นมแล้วก็ไข่แล้วก็มีแป้งครับ มีอะไรครับ
ผงฟูครับ
ฟองฟูครับอันนี้ก็คือจานผสมครับอันนี้ก็คือช้อนอันนี้ก็คือโช้คเอาไว้ห่อไข่นะครับ อันนี้เราก็จะมา
อ้าวขั้นตอนแรกทำไงลูกตอกไข่
บอกไข่ แล้วก็ บอกลงไปเลยหนึ่งฟองค่ะ นี้ก็วาง
แล้วก็ใส่นมใส่นมเท่าไหร่ครับ
ใส่
สามช้อน
สามช้อนนะคะ นะคะ ก็ใส่สามช้อน
อีกนิดนึงครับ พอครับพอครับ แล้วก็ทำไงต่อลูกคน
แป้ง
แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา อ่าพอครับ
แล้วก็คนต่อไป
อ่าคนต่อไปเรื่อยๆเลย
น้ำตาลช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ช้อนโต๊ะ
ครับ ตามด้วยเนยอีกครึ่งช้อนโต๊ะครับ
น่าขึ้นช้อนโต๊ะค่ะ
อ่าใส่ไปเลยครับ
แม่
อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงครับใส่ก่อนใส่ก่อน อีกนิดนึงครับ อ่านั่นแหละตักไปเลยครับ อ่าพอ คนครับ
โอ้ย เอ๊ะ
เอาใส่ไปนี้ด้วยสิลูก
ไปใส่แว่นชนโชคครับ
สี่ช้อนโต๊ะครับ
ใส่ชนโต๊ะครับ
อ่าแม่นุ้ยใส่หน่อยสี่ช้อนโต๊ะ
วันนี้ก็จะมาเสิร์ฟทำพิซซ่า
สี่ช้อนโต๊ะพูนๆเลยลูก
เอามือหลบหน่อยครับ
อุ้ย
อ้าวคนครับ
หนึ่งนับด้วยนับด้วยหนึ่งละ
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี
สี่
อ่าแล้วก็ผงฟูนิดนึง
คนดีๆครับ
ช้อนนั่นแหละ ผงฟู
โอ
หนึ่งส่วน้สี่ช้อนชา
ใส่เลยครับ
อ้าวคน
คนเลยครับ
เอ
คนเบาๆ
คนเลยครับคนเลยครับ
อ
หันหน้ามายิ้มด้วยลูก
โอ้ยแป้งหกมาแล้ว
คนลูกคนครับคนครับ คนเลยครับ อ่าคนให้เข้ากันเลยครับ
อันนี้เริ่มเหนียว
ว่าไงครับ
มามาใส่
เอามาใกล้ เอามาใกล้ๆลูกอีกสองช้อนโต๊ะ
มาใส่นี้
มา ใส่กี่ช้อนโต๊ะอันนี้
พอแล้ว คนครับคนไปเรื่อยๆเลยครับ
ต่อไปก็จะมานวดค่ะ
อ่านวดดีๆครับ
ไป ไป อุ๊ เหมือนสลามอะครับ
ครับ ก่อนนวดน้องมีตังล้างมือยังครับ ล้างแล้วครับ
มาแล้วครับ
เอานวดเป็นก้อนไปลูก นวดให้เป็นก้อนๆไปครับ
นี่เลย โอ้ยเหนียวติดมือไปแล้วอ่ะ โอ้ โห ดอก พักบ้างไว้หนึ่งทีครับเราจะมา ทำแป้งพิซซ่าครับ
เราจะมาเตรียมเครื่องพิซซ่าใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างครับ อันนี้อะไรครับ
มี ไส้
อันนี้อะไรครับ
มี
ปู
ปู
ปูอัด
ปูอัด
อันนี้อะไรลูก โบโลน่า
โบโลน่าครับ
อันนี้อะไรครับ ผักอะไรเนี่ย
กระเทียมครับ
เอ้ย หอมอะไร
หอม
หอมใหญ่
หอมใหญ่ครับ
อันนี้อะไรครับที่ขาดไม่ได้ อันนี้อะไรครับ อะไรครับ อันนี้อะไรครับ
ชีสครับ
ชีสครับ ชีสกินแล้วมันจะเป็นยังไงลูก
มันจะยืดครับ
อ๋อครับ
นวดให้แบนๆแบบนี้ครับ
อ่ากดไปลูกกดไป อ่าพอยางพอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเตรียมตัวแต่งหน้าพิซซ่ากัน เริ่ม
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาดู จะมาทำทาหน้าของพิซซ่า โอเค โอ้
โอ้ทำเป็นรูปอะไรอะครับ
ไม่รู้อะค่ะ
เอา
อ่าพอครับ พอแล้วครับพอแล้วครับ
กินได้ไหมครับ กินได้
ยังยังไม่สุกครับ
แกะให้ไหมพ่อ
อ่าหนูโรยนี้ลูกออริกาโน่โรยครับ
ครับ
เขย่าแรงๆที่พ่อบอกเขย่าแรงๆ พ่อดูหน่อยลูกพ่อดูหน่อย อ่าช้อนลูกช้อน ปาดให้ทั่วเลยลูก
ปาปาปา
อย่าให้เลยนอกแป้งนะปาดค่อยๆปาด
ปาปา เนี่ย เร็ว
โรยหอมก่อนครับอย่าเพิ่งกินเลยครับ คนทำอะไรหิวนะ
อย่าอย่า ก่อน
พอแล้ว อืม
ปูอัดครับ
กินหน้าพิซซ่าทั้งหมดแล้วครับ มันยังไม่สุกนะลูก มาช่วยแม่โรยสิครับ
ดูครับดู
กินหน้าซะเกลี้ยงเลยครับ
อืม ให้กินครับติดแถมอะไรครับ
แอบกินอะไรครับ
No.
แอบกินอะไรครับ
หนูกัดซองเข้าไปแล้วพ่อกลัว
เอาชีสมาโรยครับเอาชีสมาโรยครับ
เฮ้ยกินไม่ได้ชีสครับ กินไม่ได้ครับ
หิวจัดครับกินทุกอย่างเลยครับ
ไม่กินทุกอย่าง กินทุกอย่าง
ต่อไปเราก็จะไปอบ ต่อไปเราก็จะไปออกครับ
เป็นเรื่องเหมือนกับ คนคนที่เป็นแบบว่า คนที่เป็นแบบตัวสีม่วง
อร่อยไหมครับ
ดูดิดิ
อร่อยไหมครับ
อะไรครับ
ทำท่าไงครับอร่อยทำท่าไงครับ
ร้อน